ได้ยังได้ยัง ได้ยังได้ยัง ได้ยัง ไหนแม่ค้าอยู่ไหนแม่ค้าพ่อค้า เอาคิดก่อนคิดก่อน เอาเตรียมตัวนะใกล้แล้วใกล้แล้ว เอาเร็วเร็วเร็ว เอา โอเคนะเด็กๆใช้เงินหมดยังหมดแล้วเข้ามาเวลาพอดีเลย โอ้ ยอดใช้เงินหมดในเวลาหนึ่งนาทีหนึ่งพันบาทหนึ่งนาทีเที่ยง โอเคนะ อ้าวแม่ค้าเขากดจริงป่ะ โอ้โหไปเลยแม่ค้าบอกให้กับแม่ค้าหน่อย โอเคค่ะกลุ่มต่อไป กลุ่มไหนอ่ะกลุ่มนู้น กลุ่มการ ใครเป็นแม่ค้า กลุ่มไหน อ่ะกลุ่มนี้มา กลุ่มนู้นมาช้อปปิ้งโอเคนะเอาออกมาเตรียมตัวไว้ก่อน โอเคนะ โอเค Music go เอาดูเลยนะคะ เอาเร็ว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 ได้ยัง เอาดิโอ้โหกี่ร้อยเนี่ยหมดยังครับ ได้ยังได้ยังได้ยัง เอาเร็ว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  ครบยังครบยัง ได้หมดเวลาแล้ว เอาเร็วค่ะ หมดเวลา เอาเร็วเร็วหมดไปดีเลยเหรอโอ้ยใช้เงินได้เก่งมาก เอาต่อไปมาเลยค่ะกลุ่มต่อไป เอากลุ่มช้อปปิ้งเอากลุ่มก่อน ขอแม่ค้ามา อ้าวพร้อม แล้วเนาะ go เอาเร็วเร็วโอ้โหเอาตุ๊กตาตัวเบลอเลย เอ๊ะเอาผ่านด้วยอ่ะ มีตาด้วยอ่ะ จ่ายเงินแล้วจ่ายเงินจะหมดเวลาแล้ว เอาเร็ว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  โอเคนะ เอาโอเคนะ เตรียมตัว เตรียมตัวค่ะ เอาเร็ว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  สามอย่างนะ เอาเร็วๆกี่อันกี่อันกี่อัน หมดเวลา มาเร็ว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  เอามาค่ะแก้มวางไว้ก่อน เอาเด็กๆกลับไปค่ะเอาเร็วๆครับกลุ่มสุดท้ายเชิญค่ะ เอาเร็วๆจะหมดเวลาแล้วเร่งมือหน่อย มาเร็วๆค่ะ มาเลยกลุ่มสุดท้าย ทำไปเลย ใครเป็นแม่ค้า เร็วเด็ก เอาคนอื่นทำไปนะ เร็วนะหมดเวลาจะหมดเวลาแล้วนะ ได้ยังได้ยัง ได้ยังคะ เขียนใหญ่เลยเอา ทำได้ไหมโอ้กลุ่มนี้ออนเซลเป็นไงบ้างครบเปล่า ครบไหมคะเดม ครบเหรอ ไม่เหมือนไม่ขาดอ่าดีมากกลุ่มนี้เป็นไงบ้างเลย เป็นไงคะตั้งหายเหรอ อ๋อเอาคุณบอกไม่ครบ ลองดูใหม่ดีสิ เอาวางแผนก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งชื่นชมลองเช็คดูว่าถูกไหม ลองเช็คดูสิคะถูกเปล่า อ้าวหมดเวลาเด็กๆ ประมาณ หมดเวลาค่ะ ยังไม่ได้จ่าย อ่ายังไม่ได้จ่ายตังค์เร็วเร็วเร็ว ไม่พอด้วยเป็นปัญหาทีนี้ เสร็จยัง เสร็จยัง อ้าวเด็กๆใส่ตังยัง เอาโอเค เรียบร้อยเอานั่งนอนต่อ เร็วค่ะเร็วเร็ว อ้าวเด็กๆนี่นี่ ให้เวลาอีกหนึ่งนาทีสุดท้ายเขียนลงไปค่ะหนึ่งนาทีจับเวลาเริ่ม เร็วเร็วหนึ่งนาที เอาเร็วๆเกิดอะไรขึ้น เอาเอาเอาอะไรเร็วๆ เกิดอะไรขึ้นเร็ว เร็ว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  เอาโอเคหมดเวลา นี่ เด็กๆกติกาได้หมดลงแล้ว วางปากกา วางปากกาทุกคน เอาเด็กๆเอาแจ๊บไปมือครับเอาเด็กๆก่อนหน้ามาทางนี้ค่ะแจ๊บไปมือก่อนครับ วางปากกา เวลาของเราได้หมดลงแล้ว ฉะนั้น เราจะขอดูกันว่า กลุ่มไหน ทำตามกติกาของเราได้เป๊ะเป๊ะ ใครกลุ่มไหนใช้ได้หมด หนึ่งพัน พอดีเป๊ะ แน่ สองกลุ่มนี้ เป๊ะเป๊ะเอาแล้วเอาลงค่ะกลุ่มนี้เป็นไงคะ เอาตายแล้วเราได้ของมาด้วยเหรอ ทำไมเกินแล้ว แม่ค้าแถม แถมมาไหนมา ตายแล้วเอากลุ่มนี้กลุ่มนี้เป็นไง หมายถึงว่าใช้เงินหมดไหมคะ ไม่หมดเพราะฉะนั้นเด็กๆเงียบก่อน เด็กๆเงียบก่อนค่ะ เรามาดูกลุ่มที่ใช้เงินได้หมดดีกว่าเอากลุ่มไหนก่อนดีเอากลุ่มนี้ ส่งตัวแทนมา present ค่ะ มาค่ะ สองสองคน สามคนสามคน มาแล้วตาวแล้วค่ะ มาถือป้ายสองคน present หนึ่งคน ด่วนเลย อ่าเด็กๆนี่นี่ ปก step one two three เริ่มครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราเป็นตัวแทนจากกลุ่ม กลุ่ม สาม นะคะ วันนี้เราจะมา
อ่า
present นะคะ หัวข้อ
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
หัวข้อคืออนุบาลสามเสน on sale ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ หรือว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ เริ่มแรกคุณครูจอยจะให้เงินเรามา
อ่าเด็กๆเงียบก่อนค่ะฟังเพื่อน
หนึ่งพันบาทค่ะ
เยอะแยะ
แล้วคุณครูจอยได้บอกไว้ว่า เราต้องซื้อของให้หมดภายในเงิน หนึ่งพัน หรือให้เหลือเงินนั้นน้อยที่สุดนะคะ ก็เราก็มีวิธีคิดว่า ถ้าจะซื้อของให้หมด หนึ่งพัน บาทนะคะ โดยซื้อ สาม ชิ้น จะต้องซื้อทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย บาท เพราะวิธีคิดของเราก็คือเดียวค่ะ
เงินหนึ่งร้อยบาทนะครับต้องซื้อหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับจึงจะหมด
เพราะว่าในนี้เขากำหนดไว้ว่าลดไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าลดไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทก็จะลดเหลือ หนึ่งร้อย บาทค่ะ
แล้วแต่ว่าคุณครูจอยให้เงินมาเรามา หนึ่งพัน นะครับ
อย่าเด็กๆฟังเพื่อนก่อน
เราก็ต้องซื้อทั้งหมด เพิ่มออกมาอีกกลายเป็น
เด็กๆครับ
หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับจึงจะหมดครบ หนึ่งพัน
ใช่ค่ะ แล้วของที่กลุ่มเราได้ซื้อนะคะ ก็คือมีอยู่ สาม อย่างด้วยกัน คือตุ๊กตาหมีราคา สี่ร้อย บาท ตุ๊กตาลิงราคา ห้าร้อย บาท หนังสือ iPhone สามจี ราคา สามร้อย บาทนะคะ ก็คือถ้ารวมกันทั้งหมดนะคะ จะเป็นเงิน หนึ่งพันสองร้อย บาท แต่ทีนี้ในนี้เขาบอกไว้ว่าลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นมันลดไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเราจ่ายไป หนึ่งพัน บาท เงินก็จะหมดพอดีค่ะ แต่ถ้าเราอยากจะซื้อของอย่างอื่นนะคะ ก็จะได้มีการคำนวณมาอย่างนี้ค่ะ ถ้าเราอยากจะซื้อของอย่างอื่น สาม ชิ้น ให้ครบ หนึ่งพัน บาท เราก็ต้องซื้อตามนี้ค่ะ ก็คือชิ้นแรกเราซื้อ ห้าร้อย บาท ชิ้นที่สองเราซื้อ ห้าร้อย บาท ชิ้นที่สามเราซื้อ สองร้อย บาท หรือชิ้นที่หนึ่งเราซื้อ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ชิ้นที่สองเราซื้อ สามร้อย บาท และชิ้นที่สามเราซื้อ สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ อาจจะมีหลายวิธีนะคะ แต่เวลามีจำกัดเลย เขียนได้แค่นี้ค่ะ
เป็นยังไงเพื่อนๆ
เป๊ะ
เป๊ะโอเค Excellent โอเค very good ดีมากค่ะเด็กๆเอาคุณครูจะสรุปให้ฟังเชิญค่ะ จากตรงนี้หรือจากงานที่เพื่อนทำมา จากการฟังแล้วตาวกลุ่มตาวว่าไงคะหมายความว่า เงิน หนึ่งพัน บาท คุณครูให้ใช้ให้หมดโดยลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่า ฟังครับแจ๊คหนึ่งร้อยบาทถ้าลดราคา ยี่สิบ บาทแสดงว่าทำอย่างไรหนูต้องใช้เงินให้หมดหนึ่งร้อย แสดงว่าต้องจ่ายเท่าไหร่ถึงจะใช้หมดเลย หนึ่งร้อยยี่สิบทันปะหมายความว่าหนึ่งร้อยบาทเนี่ย ลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกป่ะจะทำยังไงให้เราใช้ของใช้เงินได้หมดเกลี้ยงแสดงว่าของที่เราซื้อมาจะต้องหนึ่งร้อยยี่สิบใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น หนึ่งพัน บาท ก็ต้องเป็นหนึ่งร้อยกี่ครั้ง สิบครั้งถึงรวมกันเป็น หนึ่งพัน ก็เลยเอาหนึ่งร้อยยี่สิบ คูณกับ สิบก็จะกลายเป็น หนึ่งพันสองร้อย ตาวก็ได้ว่า ตาวจะต้องบวกของในนี้ให้ได้ หนึ่งพันสองร้อย บาทถึงจะใช้เงินหมดพอดี แนวคิดนี้ได้ไหมคะ โอเคไหมเป็นแนวคิดที่ดีวิธีหนึ่งนะคะโอเคเพราะฉะนั้น The Winner ได้แก่กลุ่ม กลุ่มไทย
ค่ะแต่ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ
ได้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 เอากลุ่มไหนดูสิ ได้ไหมคะ ไม่ได้ใช่ไหมอ่าเพราะฉะนั้นกลุ่ม The Winner ของเราได้แก่กลุ่ม กลุ่มสามอ้าวปรบมือ ทีนี้ ทีนี้ อ่าดูค่ะ โอเคนะนักเรียนคงจะเข้าใจเรื่องการลดราคา ถามว่าการลดราคาสามารถนำไปใช้ในชีวิตจริงได้ไหม ได้เพราะฉะนั้นคณิตศาสตร์มีประโยชน์กับชีวิตเราจริงๆหรือไม่ มีถ้าเรารู้จักนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์เราก็จะรู้ว่าคณิตศาสตร์เนี่ยมันมีประโยชน์กับเรามากมายคณิตศาสตร์อยู่กับเรารอบด้านเลยใช่ไหมคะโอเคเพราะฉะนั้นวันนี้นักเรียนได้ความรู้เรื่องอะไรไป ลดราคาปิดท้าย ด้วยความมันเดี๋ยวกลุ่มนี้มารับรางวัลที่คุณครูนะ โอเคนะถัดไปกี่ชิ้น กี่ชิ้น หนึ่งสองสามสี่สิบชิ้นมารับรางวัลที่ครูได้โอเคปิดท้ายเรามายืดเส้นยืดสายเลยเพลง ลดราคาตลาดโอเค ปิดท้าย Are you ready? Yes! Go! เงิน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 ที่เราชอบใช้เออนะคะ
รู้ไหมเรื่องลดราคา
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นั้นหนา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นั้นหนามันหมายความว่าร้อยละแปดสิบไม่ใช่ร้อยลดยี่สิบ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  มันมีอย่างนั้นหนา มันมีอย่างนั้นหนามันหมายความว่าไปจ่ายแปดสิบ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 
เรียนรู้เรื่องการลดราคาว่าการลดราคามีที่มาอย่างไรมีความหมายกี่ประเภทค่ะแล้วก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้โดยการที่เวลาเราไปเดินห้างบางทีพนักงานเขาอาจเห็นว่าเราเป็นเด็กเขาอาจคิดว่าเราไม่สามารถคิดได้ว่าลดราคาคืออะไรและอาจจะโกงได้แต่ตอนนี้คุณครูจอยก็ทำให้ทราบว่าการลดราคาคืออะไรและสอนวิธีคิดได้ค่ะแล้วคุณครูจอยก็ได้จำลองสถานการณ์ขึ้นมาว่าเหมือนว่าเราอยู่ในห้างและให้เรา คิดถึงการลดราคาและให้เรานำเสนอออกมาถือว่าเป็นการสอนที่สนุกและน่าสนใจมากเลยค่ะ
สิ่งสำคัญนะคะการที่จะทำให้เด็กๆเนี่ยเรียนอย่างมีความสุขสนุกสนานได้ต้องอยู่ที่ตัวครูค่ะครูจะต้องมีพลังแล้วก็สรรสร้างสื่อขึ้นมาคิดเทคนิควิธีการใหม่ๆทำให้เด็กเนี่ยเรียนรู้อย่างสนุกสนานแล้วไม่เครียดถ้าคุณครูเนี่ยจัดการเรียนการสอนอย่างมีความสุขแล้วเชื่อเลยค่ะว่าเด็กนักเรียนต้องเรียนรู้อย่างมีความสุขอย่างแน่นอนค่ะ